สวัสดีค่ะทุกคน เบื่อบรรยากาศฝนพรำแล้วใช่ไหม ตุลาคมนี้คือโค้งสุดท้ายของหน้าฝน และเป็นจุดเริ่มต้นของลมหนาวแรกที่ฟินที่สุด วันนี้เราจะพาไปเช็คอิน สาม จุดหมายปลายทางยอดฮิต ที่บอกเลยว่าถ้าไม่ไปเดือนนี้ คุณจะพลาดวิวที่ดีที่สุดของปี หนึ่ง. ภูทับเบิกหรือเขาค้อเพชรบูรณ์ เดือนตุลาคมคือช่วงพีคที่นี่คุณจะได้เห็นทะเลหมอกแน่นๆเหนือไร่กะหล่ำปลีสีเขียวขจี อากาศเย็นสบายจนแทบไม่ต้องเปิดแอร์เลย ใครชอบแคมปิ้ง ตื่นมาจิบกาแฟดูหมอกฟูๆ ต้องมาที่นี่เท่านั้น สอง. บ้านป่าบงเปียง เชียงใหม่สำหรับสาย slow life ที่อยากสัมผัสวิถีชีวิตชาวเขา แนะนำที่นี่เลย ปลายตุลาคือช่วงที่นาขั้นบันได จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองอร่าม สวยงามเหมือนภาพวาด โรแมนติกมากๆค่ะ สาม. ดอยเสมอดาว น่าน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเหมือนได้นอนนับดาว แต่ที่พีคกว่าคือหมอกยามเช้า เหมาะมากสำหรับวันหยุดยาวที่อยากหนีความวุ่นวาย ไปอยู่กับธรรมชาติแบบจริงจัง แต่ถ้าใครมีเวลาน้อยอยากเที่ยวใกล้กรุง เรามีตัวเลือกที่ชุ่มฉ่ำไม่แพ้กัน
สาม. เขาช่องลม นครนายก ช่วงนี้ป่าจะเขียวขจีสุดๆ เหมือนได้วาร์ปไปอยู่กลางหุบเขาอเมซอน คุณต้องนั่งเรือเข้าไปชมความงามของป่าที่อุดมสมบูรณ์หลังเขื่อนขุนด่าน ถ่ายรูปออกมาคือปังมาก
ห้า. บ้านอีต่อง กาญจนบุรี หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาที่ยังคงมีไอหมอกลอยต่ำๆ บรรยากาศสุดคลาสสิก อากาศเย็นตลอดวัน ได้ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
และห้ามพลาด เดือนตุลาคมนี้มีงานบุญใหญ่คือเทศกาลกินเจ งานกินเจ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ ต้องไปที่ภูเก็ตหรือตรัง ที่มีการจัดพิธียิ่งใหญ่ มีทั้งขบวนแห่สุดอลังการ และเมนูอาหารเจอร่อยๆ ให้เลือกเพียบ สรุปง่ายๆสำหรับทริปเดือนตุลาคมนี้ อยากกอดหมอกให้ขึ้นเหนือหรือเขาค้อ อยากชุ่มฉ่ำใกล้กรุงไปนครนายกหรือกาญจนบุรี และถ้าอยากเล่นน้ำทะเลใสๆ ต้องมุ่งหน้าไปฝั่งตราดได้เลยค่ะ คุณ plan ไปที่ไหนในเดือนนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทริปดีๆ ครั้งหน้า แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย